เมื่อมนุษย์ ไม่เข้าใจคำว่าการสละ ไม่เข้าใจคำว่าละ ไม่เข้าใจคำว่าวาง ไม่รู้จักคำว่าว่าง มนุษย์ จึงไม่พ้นทุกข์กัน และโดยเฉพาะ มนุษย์เนี่ย มีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาผ่านมา ในจิต ในชีวิตของคนในแต่ละคน ล้วนแต่ เป็นสิ่งเกิดดับทั้งหมดเลย พอเราไม่รู้ใจก็ไม่สงบ มีแต่ความวุ่นวาย ถึงบอก บางคนเกิดมา แม้เพียงคำว่าความสงบ ยังไม่รู้จักเลย สัจธรรม ก็ไม่เคยกำหนด รู้ ปัญญาสิ่งที่ควรจะรอบรู้ ในสรรพสิ่งทั้งหลาย เราก็ไม่ได้รู้ ในสรรพสิ่งทั้งหลายที่มีเกิด มีปรากฏ มีความแปรปรวน และมีความเสื่อมสลาย จนถึงแตกดับ ในที่สุดมนุษย์ ทุกข์ตั้งแต่เริ่มจากความไม่มี แล้วก็แสวงหาความมีความเป็น แล้วเมื่อได้มาแล้ว ก็มายึดติดกับความมีความเป็น จากนั้นมาก็ไม่เคยว่างเลยชีวิต ไม่เคยได้สงบ แม้แต่วันเดียว ไม่เคยได้หลับ สนิทแม้แต่ครั้งเดียว สังเกตดู ยิ่งทะยาน มากเท่าไหร่ ยิ่งหลับลงยากเท่านั้น ยิ่งวุ่นวายว้าวุ่นเท่าไหร่ ความสุข มันก็หดหายไปเท่านั้น จึงบอกเออ มนุษย์ อาตมาจึงใช้ว่าเป็นผู้ สูงสุดประเสริฐสุดนะ ถ้าใครได้ ฟังธรรม แล้วก็ได้น้อมธรรมมา พิจารณาแล้วก็ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าระวังใจ ไม่ให้กำหนัด ในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด บางคนฟังก็ผ่านๆไป ก็แล้วไป ระวังใจไม่ให้ขัดเคือง ในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง คนไม่กำหนดรู้ สิ่งนี้ก็ผ่านไปอีก ระวังใจไม่ให้ หลง ในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลง บางคนก็ไม่กำหนดรู้ด้วยซ้ำไป และก็ระวังใจไม่ให้มัวเมา ในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา โยมรู้ไหมว่า ทุกวันนี้นะ พวกเรานี้เมาใจกันเยอะ เมากายก็เยอะ เมาใจคือเมาลุ่มหลงในกิเลส ตัณหา หมกมุ่นอยู่กับตัวตนเมาที่ไม่มี ไม่สางสักที บางคนไม่พอก็เติมเข้าไป ดื่มสุราเมรัยเสพสิ่งเสพติด ทำลายสติทำลายปัญญา เมาไปอีก ทั้งกายทั้งใจ ชาตินี้ทั้งชาติ ไม่พ้น ไม่พ้นทุกข์ และก็ไม่พ้น ทุกขติภูมิด้วย จริงๆพวกเราจะเมาได้สักกี่วัน ตั้งสติกันหน่อย กี่วันจะเมาได้เดี๋ยวก็แก่ตายแล้ว เลิกเมาไม่ดีกว่าหรือ ทำเป็นใหญ่